สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Bunny Tour นะคะ ในวันนี้รายการ Bunny Tour จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจทำรายได้นั่นก็คือร้านเค้กโกโอค่ะ
ร้านเค้กโกโอ เป็นร้านเค้กที่มีสีสันสดใส ตกแต่งสไตล์ร้านดอกไม้ เต็มไปด้วยความงดงามแบบธรรมชาติ และร้านเค้กโกโอ เป็นร้านเค้กที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของอำเภอปาย อีกทั้งยังมีเมนูของหวาน รวมถึงเครื่องดื่มอีกหลากหลายเมนู ด้วยราคาที่ไม่แพงจนเกินไป และบรรยากาศที่ดีของร้านทำให้ร้านเค้กโกโอ เป็นร้านที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของอำเภอปายเลยทีเดียว
ค่ะ เราจะมาดูขั้นตอนในการทำเค้กกันนะคะ
ส่วนผสมแป้ง สองร้อย กรัม เนยชีส ห้าสิบ กรัม นมสด สองร้อย มิลลิลิตร ไข่ไก่ สี่ฟอง และผงชาเขียว สามสิบ กรัม ขั้นตอนการทำ เริ่มจากการผสมแป้งและน้ำตาล จากนั้นเติมเนยชีส นมสด ไข่ไก่ และผงชาเขียว ตามลำดับ นำวัตถุดิบมาผสมให้เข้ากัน นำแป้งที่ตีมาตักใส่ถาด แล้วเข้าเตาอบเป็นเวลา สิบห้า นาที
ค่ะ แล้วตอนตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนในการแต่งหน้าเค้กนะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะแต่งให้เราดูเป็นแบบอย่างเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราไปชมรับชมการทำเค้กแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมเค้กค่ะ นี่นะคะคือเค้กวานิลานะคะ ขนาดหนึ่งปอนด์ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ หลังจากที่ผู้ชมเห็นแล้ว เราจะชิมกันเลยค่ะ อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ โอ้โห สวัสดีนะคะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราได้อยู่กับพี่โอนะคะ เจ้าของร้านเค้กโกโอค่ะ ร้านเค้กโกโอนะคะ ถือว่าขึ้นชื่อเป็นร้านเค้กประจำอำเภอปายนะคะอยากทราบว่าพี่เปิดธุรกิจนี้มากี่ปีแล้วคะ
ก็ถ้านับปีนี้ด้วยก็เกือบเกือบสิบปีแล้วครับ
ค่ะ แล้วเป็นมายังไงคะถึงว่าตั้งชื่อร้านว่าร้านเค้กโกโอคะ
ที่มาของชื่อร้านเนาะ
ค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วพี่ชื่อโอแล้วก็เป็นลูกชายคนโตข คนจีน คนจีนนี่เขาจะเรียกลูกชายคนโตว่าอาโก
ค่ะ
ก็จะถูกเรียกมาตลอดเลยว่าโกโอ โกโอ ก็กลายมาเป็นโกโออย่างทุกวันเนี้ยครับ
แล้วเอ่อในเอ่อในการเปิดธุรกิจนี้นะคะ มีลูกค้าเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็จะมีลูกค้าประเภทไหนบ้างคะ
เอ่อ ลูกค้าที่นี่จะมีด้วยกัน สอง กลุ่มนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มคนไทยเนาะ ก็จะมีเยอะในช่วงฤดูหนาวครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มชาวต่างชาติก็จะมีเยอะในช่วงฤดูร้อน
ค่ะ
ครับ ก็จะสลับเปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ยทุกปีเลยครับ
ค่ะแล้วอาหารที่เบเกอรี่หรือเค้กที่ยอดนิยมล่ะคะ
ก็ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มคนไทยก็จะทานพวกชีสเค้ก พวกขนมหวานนะครับ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะทานพวก
ค่ะ
เอ่อ ขนมปังพาย แซนด์วิช อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าคอนเซปต์ในการตกแต่งร้านล่ะคะ
เอ่อ การตกแต่งร้านเนี่ย พอดีว่าที่ไปเดินร้านขายดอกไม้แล้วมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เออ อยากให้ อยากให้ความสวยงามแบบนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นในร้านของเรา
ค่ะ
ก็เลยตกแต่งร้านเหมือนกับเป็นร้านขายดอกไม้อะครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเวลาเรามานั่งทานขนมแล้ว ทานขนมท่ามกลางร้านขายดอกไม้ อะไร
ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์แล้วรู้ประวัติความเป็นมาของร้านเค้กโกโอนะคะหากท่านผู้ชมคนไหนนะคะอยากจะมาหาบรรยากาศดีๆจิบน้ำน้ำชาหรือกาแฟนะคะแล้วก็เค้กเล็กๆสักก้อนนะคะสามารถมาได้เลยนะคะร้านเค้กโกโอเราก็ขอหยุดการสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณพี่โอมากเลยค่ะแล้วก็ร้านเค้กโกโอที่ให้โอกาสพวกเราได้สัมภาษณ์นะคะ
ขอบคุณครับ